เลย นะ อืม จะไลฟ์ไปเรื่อยอย่างนี้แหละ กำลังเดินกลับบ้านเตรียมของ ไป ทำหม้อไฟเสร็จแล้ว เอ๊ะ ข้างนอกฝนมันตกอ่ะ อ่าโอ้ลมก็แรง ฝนตกลมก็แรง ตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์ ที่จะไป เอ่อ ที่จะไปกินหม้อไฟ อะไร หม้อไฟกัน เสร็จ ลืมของด้วยว่ะ ลืมลืม ลืมลืมลืม ลืมของ <coughs> กำลังเตรียมของไปทำหม้อไฟครับเออที่บ้านเขาต้มน้ำรอแล้วแหละแต่ว่า เราลืมของบางอย่าง เข้ามาเอาคืนในครัวก่อน เส้นบะหมี่ <laughs> ลืมเส้นบะหมี่ เส้นบะหมี่ เส้นบะหมี่ฉักของชายสี่หมี่เกี๊ยวอ่ะเออ เออภาษาจีน เป็นเป็นเป็นเส้นบะหมี่จีนครับภาษาจีนเขาเรียก fried noodle มันจะเหนียวนุ่มเหมือนเส้นบะหมี่ของชายสี่หมี่เกี๊ยวมากเลย เออก็จะเอาไปต้มใส่หม้อไฟเดี๋ยวไปถึงหม้อ ฮะ คนแรกอะไรแล้วเนี่ย อ๋อเม้นแรก อ๋อ <laughs> โอเคเม้นแรกเฮ้ยอันนี้ชอบเลยนะชอบเวลาไปอ่าน อ่านวันพีซอะวันพีซอะแล้วก็จะมีพวกมาชอบเม้นแรกเม้นแรกเย้ใครเม้นได้ก่อนคนนั้นเม้นแรกโอเคเออเข้าใจเออรู้กันรู้กันเม้นแรก <laughs> เม้นแรกเดี๋ยวจะพาดูพาเดินกลับบ้านพาเดินกลับบ้านกลางวันปกติจะพาเดินกลับบ้านกลางคืนไง อืมเดินเดินกลับบ้านแต่กลางคืนเดี๋ยวเปิดเปิดประตูร้านก่อน ฝนตกปะเดี๋ยว พาส่อง ฝนตกไหม เออใส่แว่นดำไหม อ่า อืมใส่แว่นดำมองไม่เห็น เออเม้นแรกเม้นแรกเข้าใจเข้าใจเลย ได้เนี่ย <laughs> ใช้ได้เม้นแรก <laughs> เออวันนี้ฝนตกตอนนี้ก็ บ่ายสามครับบ่ายสามสิบสี่นาที เราต้องเดินไปถึงบ้านให้ให้ถึงก่อน เอ่อ ก่อนห้า ก่อนถึงบ้านภายในสามสิบนาทีเพราะว่า เขาตั้งหม้อไฟคนไม่ยุ่งเป็นร้านขายเบียร์ เอ่อตอนนี้ที่ประเทศอังกฤษก็บ่ายสาม บ่ายสามสิบห้านาที เด็กนักเรียนกำลังเลิกเรียนเราต้องรีบ รีบไปเพราะว่าเราจะกิน <laughs> ไอ้คนส่งเก็บน้ำมัน เดี๋ยวเข้าไปก่อน
Time, let's go. What do you want?
ฮะ
Who are you talking to?
I talk talk with myself.
You talk to yourself?
<laughs> Yeah. You eh,
Fucking hell, why are you talking to yourself for you?
you forget pay my
I forgot to pay you.
Yeah.
Oh, fuck off.
<laughs>
Fuck off. Fuck off. Oh. Did I?
Yeah, last time.
Right, I'll, I'll, I'll pay you next time. Have you got any there now?
The oh yeah yeah uh next time uh, I have to just one drum.
Alright, I'll sort it out next time, alright? I'll pay you.
โอเค โอเค <laughs> เดี๋ยว <laughs> โอ้เดี๋ยว หันหันมาคุย พอดีเจอ ไอ้คน คนเก็บน้ำมัน เออ คนเก็บน้ำมัน คนเก็บน้ำมันมันมันมามาเอาน้ำมันอ่ะเออคือน้ำมันเก่ามันขายได้ประมาณแกลลอนละละห้าปอนด์นะเออ <laughs> แล้วมันมานั่งกินเบียร์ตรงนี้มันเคาะเคาะเรียกก็เลยไปบอกว่ามึงมึงลืมจ่ายค่าน้ำค่าน้ำมันเก่ากูนะเออ <laughs> ลืมจ่ายค่าน้ำมันเก่า เออ มันบอก <laughs> มันมายกเออมันก็ยกนิ้วกลางให้นั่นแหละ <laughs> เออ แต่ว่านิ้วกลางยกนิ้วกลางให้ฝรั่งอะยกนิ้วกลางให้ไม่ไม่มีผล <laughs> ด่าตาคั่งไม่ได้ตาคั่งไม่สนตาคั่งไม่ไม่ไม่ค่อยสนใจเรื่องเวลาฝรั่งด่าเท่าไหร่เออฝรั่ง ฝรั่งเวลามันด่ามันก็มีแต่ไอ้ไอ้ไอ้เออไอ้เชี่ยไอ้สัตว์อะไรอย่างเงี้ยเออเออดูดูหนังเรื่องนึงชื่อ Fallout เออเดี๋ยวนี้หนัง หนังฝรั่งพากย์ไทยมันโคตรแรงเลย ดูแล้วอ่ะเออเรทสิบห้าใช่ป่ะโอ้โอ้ลมแรงลมแรงเรทสิบห้าไอตอนที่ไอ้คาวบอยคาวบอยนั่นน่ะหนังเรื่อง Fallout อะ Fallout อ่ะเออซีรีส์ใหม่ของของ Prime เอ่อ Amazon Prime อ่ะโอ้เดี๋ยวนี้พากย์แบบอีเหี้ยเลย <laughs> พากย์อย่างนี้เลยอีเหี้ยเลย เออนี่พูดพูดเรื่องหนังนะไม่ได้เป็นคนหยาบ thank you เออ <laughs> พูดเรื่องหนังไม่ใช่เป็นคนหยาบ อืมแล้วแล้วมันมันก็ถามว่า <laughs> เออพูดกับใครบอกไอ้ talk with myself <laughs> คือพูดคนเดียวอ่ะอ่า <coughs> มันมันเป็นคนคนรับซื้อน้ำมันเก่า มันมาถามว่า <laughs> พูดกับใคร เออเพราะว่ามันนั่งกินเบียร์อยู่ไอ้ผับที่เดินผ่านประจำที่เดินผ่านประจำแล้วมันถามว่าเออพูดกับใครก็เลยบอกว่า พูดคนเดียว พูดกับโทรศัพท์ เออ <laughs> มันบอกว่าที่เห็นมันเข้าเมื่อกี้มันบอกบ้าเปล่าพูดคนเดียว เออ เอาไปมา มัน มันไปซื้อร้านเออไอไอฝรั่งคนนี้มันไปซื้อร้านขายผัก ร้านขายผักแล้วมันไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจในการทำขายผักเลย แต่ก่อนอ่ะเคยสั่งผักมัน กว่ามันจะมาส่งให้ทุ่มนึงเนี่ยไม่มีผักขายให้ลูกค้า โอ้ยก็เลยเลิกสั่งมันตอนเนี้ยมันเลิกกิจการไปแล้ว <laughs> เจ๊ง คือถ้าคุณทำกิจการอะไรถ้าคุณไม่มีความรู้ ความสามารถใน เออ มีแต่พวกคอรมอน้ำขี้สิ พวกไม่เต็มอ่ะ เออ พวกที่ได้มาก็มีแต่พวกหน้าเดิมๆอ่ะ ให้ดูทางกลับบ้าน เออช่วงนี้มันถนนมันจะวุ่นวายหน่อยเพราะว่า ไอเขากำลังเลิก เด็กเด็กกำลังเลิกเรียนกัน เออ เด็กกำลังเลิกเรียนกัน เอาไปเอามา เอาไปเอามาอยู่เมืองนี้ฝรั่งเริ่มรู้จักเยอะแล้วเนี่ย <laughs> เดินผ่านร้านเหล้าไหนเคาะเรียกเคาะเรียก เห็นเราขี้เหล้าไงวะเนี่ย <laughs> เห็นเราเป็นขี้เหล้าไม่ได้ <laughs> เข้าทุกผับ เข้าแม่งทุกผับเลย นะ <laughs> เป็นคน เออกินเบียร์นะก็แค่ไปกินเบียร์ <coughs> เออฝรั่งเริ่มจำหน้าได้แล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ต้อง ต้องใส่แว่นดำ แต่เขาก็จำได้อยู่ดีแหละ เพราะว่ามันเป็นคนเอเชียคนเดียวในชาวที่ กินเหล้าเก่ง <laughs> ไม่ใช่กินเหล้า <laughs> กินเบียร์เก่ง เออ เดี๋ยวจะพาไปดู อยู่ไหมเนาะ เดี๋ยวพาไปดูก่อน อืม โอ้โห เดี๋ยวถอดแว่นก่อน ซูชิ โอ้โหมานี่เลยซูชิ เอาแมวไปไว้เล่นคนเดียวได้ไงวะนะ เดี๋ยว หาที่เก็บแมวก่อน เดี๋ยวเอาแมวมาก่อน ดูวิวนอกบ้านไปนะ อืมตอนนี้หลังบ้านยังไม่ได้เก็บเลย จะป้อนแมวอะไรทั้งวันพี่ เนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูหลังบ้าน แต่ว่าตอนนี้พามาดูแมวก่อน ฮัลโหล ซูชิ สงสัยมันไม่พอใจมั้ง <laughs> โดนแย่งมาจากชามข้าว <laughs> ซูชิอ่ะ say hello ก่อนอ่ะสวัสดีครับ ผมชื่อชูชิครับ ผมชื่อชูชิ เอ้ยไม่ดิ้น ตีนะ ถ้าไม่ยอมเข้ากล้องอ่ะ ตีนะ อืม เดี๋ยวตีละ ตีละ ก็ยอมแล้ว ยอมแล้ว เป็นแมวพันธุ์ British Shorthair ครับ เออ แมวพันธุ์นี้มัน มันกัดเก่งกลางคืนเนี่ย ถ้ามานอนเป็นเพื่อนเนี่ยกัดมือเนี่ย มีแต่แผล มีแต่แผล เอาไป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  ปล่อยไปละ เดี๋ยวพาไปดูหลังบ้าน พาไปดูหลังบ้าน เดี๋ยวพาไปดูหลังบ้าน อืม เอาไปสิซูชิ เดี๋ยวล็อกล็อกบ้านนะ ห้องนี้มันเป็นห้องเก็บของมันจะรกหน่อย อ่า เดี๋ยวพาไปดูหลังบ้าน จะจะไปไหนนั่น เอาวิ่งใหญ่แล้ว โอ้เขาต้ม ต้มรอแล้วนี่ นี่เป็นหม้อไฟนะครับ เออ นี่เขาใส่อะไรลงไปมั่งมันนะ ซุปมันถึงได้หอม น่ารับประทานอะไรเยี่ยงนี้ แล้วก็เทน้ำจิ้มไว้ให้ใครเนี่ย เอ เทน้ำจิ้มไว้ให้ใครนะ นี่เป็นหม้อไฟที่เราคัดสรรมาอย่างเป็นพิเศษนะครับ ส่วนผสมของน้ำซุปก็จะมีลูกชิ้นไส้กรอกผักต่างๆใส่ลงไป เมื่อใส่เมื่อเมื่อเราใส่ไอ้ผักส่วนผสมต่างๆลงไปในหม้อไฟแล้ว ก็รอ รอลูกค้า ยังไม่มีใครมาเลย ดูซูชิดีกว่า Come on ซูชิ ไปเลยกับเออกินน้ำบ่อยจังเอ๊ะ reconnect ใหม่อ่าจะพามาดูหลังบ้านที่ว่าให้ดูเมื่อกี้เนี่ย นี่นะครับ หลังบ้านมันก็เป็นจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้เป็นดอก bluebell อ่านี่เป็น garden แต่พวกเราไม่จริงๆ เพราะว่าทำงานกันซะส่วนใหญ่ดูที่เนี่ย อะไรตกอะไรหล่นก็เนี่ยอะไรมั่งก็ไม่รู้นี่ บ้านก็โทรมหมดเลย ไม่มีเวลาดูแล ตัวนี้เป็น bluebell เขาเรียกดอก bluebell ไม่เข้าใจว่าทำไมไอ้ ตัวนี้เป็น เอ้า เบียร์คว่ำแล้วกู ตัวนี้เป็น ต้น ต้นแอปเปิลหลังบ้าน ส่วนตัวนี้เป็น เป็น เอ่อ ต้นดอกเชอรี่ครับ แต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่า ออกดอกเยอะเหลือเกิน เออ ออกดอกเยอะ เยอะจน จนไม่รู้ว่า จะ <laughs> กินยังไง แต่ไม่รู้มันจะติดดอกไหม อืม ติดดอกไหม เพราะว่า <laughs> โดน โดนนกอะไรนะ โดนนก นกไอ้นกเขาแอบมากินเนี่ย ต้องเอาเสื้อสิงมา <laughs> มาทำเป็นหุ่นไลกาหลอก <laughs> ตัวนี้หลังบ้านครับ เป็นหลังบ้าน โอ้ เอ้า ฝนริน โอ้ ไม่ได้แล้ว ต้องเข้าไปแล้ว ฮัลโหล
Daddy, Daddy, Meg doesn't like it when you live, and also if you don't come, and also if you,
อ่ะอ่ะมามามา นั่งคุยกันตรงนี้
if you don't live, if you don't stop live, you're going to sleep outside tonight.
ใครบอก
Meh.
โอ้พ่อกำลังไลฟ์อยู่ ถ้าพ่อไม่หยุดไลฟ์อ่ะเขาจะให้พ่อนอนข้างนอกเหรอ
Yes.
พ่อไปเช่าโรงแรมนอนก็ได้ ใครบอก
Meh.
ทำไมเขาพูดแบบนั้น
Mommy.
โอ้ หลุด มันหลุด มันหลุด โอ้โห ถ้าไม่หยุดไลฟ์จะไล่ไปนอนนอกบ้านว่างั้น อืม เดี๋ยวมาเล่าต่อ เดี๋ยวเล่าต่อ หนูซูชิอยู่ไหน
He's in the living room.
ซูชิ โอ้วิ่งแล้ววิ่งแล้วซูชิวิ่งแล้ว หนูซูชิหนีแล้วอ่ะ Can you จับ him?
I can't. He's scared of me.
Can you จับ him? เอ้าทำไม
Okay. He's running away from him. Okay, you're going to stay out with. You're going to sleep outside right now.
พ่อนอนล่างนี้ป่ะ ซูชิ ซูชิมาลูก ซูชิ เราตามดู พะแนง
Yeah.
หนูจับซูชิสิ
I can't.
เอาอะไรเรียกหลอกก็ได้ เอาอะไรหลอกก็ได้ซูชิจะออกมาไหม ออกมาเดี๋ยวนี้
Daddy, don't argue.
ไปเอาอะไรมาหลอกให้ให้ให้ขึ้นเร็ว ดูสิเนี่ย ซูชิหนีเข้าซอกไปแล้วเนี่ย พวกเราออกไม่ได้แน่เลย นี่เป็นแมวชื่อซูชินะครับ อ่า เป็นแมวบริติชพันธุ์ British Shorthair เอาวิ่งไปแล้ว
Mommy, is he sleeping outside tonight? Oh, Daddy, too late. You're sleeping outside tonight.
อ่ะให้พ่อนอนข้างนอกเหรอ
Yes.
อ่ะทำไมอ่ะ
Daddy, because it's already too late and you didn't even stop the live, so you're going to sleep outside tonight.
อ๋อถ้าพ่อไม่หยุดไลฟ์จะโดน
Sleep outside.
Sleep outside แล้วไม่ให้พ่อนอนเป็นเพื่อนซูชิเหรอแล้วซูชิจะนอนกับใครอ่ะ
Sushi can sleep by himself.
จริงป่ะ
Yeah, he can. He doesn't need somebody.
แล้ววันนี้ที่โรงเรียนเรียนอะไรบ้าง
He can sleep. Math.
Math เอาท่องสูตรคูณให้พ่อฟังสิ
The same as every day.
เอ่องั้นท่องกอไก่ให้พ่อฟังหน่อย
กอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายขอคนขอระฆังงองูจอจานชอฉิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชอ
เออชอซอโซ่แล้วชอกระเชิญแล้วอะไรเอาเอามานั่งมานั่ง
ยอหญิง
come on come on
ยอหญิงตอเต่า
ยอหญิง โสภาตอชดา
ดูซูชิสิ
เออ <laughs> สอนภาษาสอนภาษาไทยให้แล้วก็ท่องกอไก่ถึงได้แค่นั้นแหละโอเคเดี๋ยวเราเราจะไปกินหม้อไฟโชว์แล้วนะครับสวัสดีครับพะแนงไป
เมียวเมียว
Time to eat now come on พะแนง
You want sushi?
ปล่อยซูชิไว้นี่แหละ
No. You want him, I know. Yeah. Oh, come on.
ไปเร็ว time to eat แล้วเดี๋ยวแม่เขาให้พ่อนอนนอกบ้านนะ
Just switch it off.
ออกมาปะ
Meow meow. Daddy, just move the sofa if you want to. Don't move the sofa. Don't.
ไหนอยู่ไหนอะ
Don't. He, he, he. Sushi, meow meow.
ออกไปวิ่งออกไปซูชิหนู
Daddy, don't do that. He's just a kid.
เอาอุ้มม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 าให้พ่อดูเร็วพะแนงเอาซูชิมาให้พ่อดูอ๋อ so cute เข้าใกล้ไปให้พ่ออุ้มมั่งให้พ่ออุ้มมั่งตีไหมตีไหม You wantตี him
No.
อืมซูชิอ่ะไปกินข้าวกันโอเค bye
Bye.
ซูชิเค bye bye
Bye. Ooh. You okay, Sushi?
<laughs>